คำศัพท์ HSK 1 ระบบใหม่ part ที่ 23 คำที่ 441 ถึง 460 สำหรับคลิปนี้จะเป็นคำศัพท์ HSK 1 ใน HSK ระบบใหม่ ซึ่งมีทั้งหมด 500 คำ โดยในแต่ละคลิปจะแบ่งออกเป็น 20 คำ คำศัพท์แต่ละคำจะประกอบไปด้วยตัวอักษร พินยิน คำแปล เสียง และยังมีประโยคตัวอย่างด้วยค่ะ ขอแวะขายของนิดนึงนะคะ ตอนนี้ช่อง hao de channel เรามีชีตรวบรวมคำศัพท์ HSK ระบบใหม่สำหรับ HSK 1 และ 2 โดย HSK 1 มี 500 คำ และ HSK 2 มี 772 คำ แต่ละคำศัพท์จะมีการแบ่งแยกประเภทคำด้วยสีต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้จำคำศัพท์ได้ดีขึ้น รวมถึงประโยคตัวอย่างต่างๆ ที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ ได้ถูกรวบรวมเอาไว้ในชีตเหล่านี้แล้วค่ะ ชีตคำศัพท์ HSK 1 179 บาท และ HSK 2 229 บาท ค่าส่ง 30 บาท สั่ง 2 เล่มส่งฟรี ใครที่สนใจสั่งก็แอดไลน์มาที่ @hao de ได้เลยค่ะ และตอนนี้เราไปเรียนคำศัพท์ HSK ระบบใหม่กันต่อเลยค่ะ 有 有 มี คำนี้ในระบบเดิมก็อยู่ใน HSK 1 นะคะ ตัวอย่างประโยค 我有一个问题。我有一个问题。我有一个问题。ฉันมีคำถามหนึ่งข้อ คำว่า问题คำนี้แปลว่าปัญหา หรือแปลว่าคำถามก็ได้นะคะ一个问题ก็คือคำถามหนึ่งข้อ我有一个问题คำนี้เป็นคำที่ใช้ขึ้นต้นเวลาที่เราต้องการถามค่ะคำว่าโยเป็นคำที่เราเจอบ่อยมากๆเลยนะคะ มีตัวอย่างเยอะมาก ถ้าใครดูคลิป HSK มาตั้งแต่เริ่มต้นก็จะเห็นคำว่าโยเยอะมากเลยค่ะ เช่นตัวอย่างนี้นะคะ ขอยืมมาจากข้อ 8 ใน HSK 1我有100块钱ฉันมีเงิน 100 หยวน ความรู้ในเรื่องไวยากรณ์หรือว่าแกรมมาในภาษาจีนนะคะ ก็คือคำที่ตามหลังคำว่าโยจะเป็นคำนาม จะเป็นแบบนามธรรมเหมือนข้อที่แล้วนะคะ ก็คือคำว่าคำถาม หรือว่าจะเป็นแบบรูปธรรมสิ่งของ อย่างเช่นตัวอย่างข้อนี้ก็คือเงิน一百块钱ก็คือเงิน 100 หยวนนั่นเองค่ะ และอีกตัวอย่างนะคะ ยืมมาจากข้อ 9 ใน HSK 1我班有30个学生ห้องเรียนของฉันมีนักเรียน 30 คน ประโยคนี้แอดยกขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าประธานที่ใช้โยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคน ไม่จำเป็นต้องเป็น我他你เสมอไป เพราะว่าประธานในประโยคนี้นะคะก็คือ我班ห้องเรียนของฉัน ก็สามารถใช้คำว่าโยได้เหมือนกัน มี30个学生นักเรียน 30 คน 有的有的 บาง คำนี้เป็นศัพท์ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ ไม่มีใน HSK ระบบเดิม คำว่า有的เนี่ย คำนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นสำนวนก็ได้ค่ะ เพราะว่าไม่ได้แปลแบบตรงๆนะคะ เราเคยเรียนคำว่า我的ของฉัน他的ของเขา你的ของคุณ有的ไม่ได้แปลว่าของมีนะคะ แต่แปลว่าบาง จุดๆๆถ้าเทียบภาษาอังกฤษนะคะ ก็ตรงกับคำว่า some s o m e นะคะ some บางอะไรขึ้นอยู่กับประโยคนั้นใช้คำไหนนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ这些衣服有的好看，有的不太好看。这些衣服有的好看，有的不太好看。这些衣服有的好看，有的不太好看。เสื้อผ้าเหล่านี้ บางตัวก็สวย บางตัวก็ไม่สวย คำว่า有的ในประโยคนี้นะคะ ใช้กับคำว่า衣服นั่นก็คือเสื้อผ้า เสื้อผ้ามีคำลักษณะนามเป็นตัว ดังนั้นเมื่อแปลเป็นภาษาไทยก็จะแปลว่า บางตัว บางตัว好看好看แปลว่าสวย บางตัว不太好看不太แปลว่าไม่ค่อย不太好看ก็คือไม่ค่อยสวย และอีกคำที่เราจะเห็นบ่อยๆ ที่ใช้กับคำว่า有的นะคะ ก็คือคำว่า人人ที่แปลว่าคน ดังนั้น有的人จะแปลว่าบางคนนั่นเองค่ะ有名有名ชื่อดัง มีชื่อเสียง คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 3 ค่ะ มาจากคำว่า有ที่แปลว่ามี บวกกับคำว่าหมิงหมิง的名字ที่แปลว่าชื่อนะคะ เราจะแปลตรงๆก็ได้นะคะ เพราะว่ามีคำนี้ในภาษาไทยเหมือนกัน นั่นก็คือคำว่า มีชื่อ มีชื่อก็แปลว่า ชื่อดังหรือว่ามีชื่อเสียงนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยค我知道这个有名的饭店。我知道这个有名的饭店。我知道这个有名的饭店。ฉันรู้จักร้านอาหารชื่อดังแห่งนี้ คำว่า知道แปลว่ารู้หรือว่ารู้จักนะคะ เคยมีคนถามว่ารู้จักถ้าเป็นประโยคนี้ใช้คำว่า认识ได้ไหมคำตอบก็คือได้ค่ะ และมาดูคำว่า有名的饭店นะคะ ก็จะแปลว่า ร้านอาหารชื่อดัง 饭店ยังแปลว่าโรงแรมได้ด้วย ดังนั้นประโยคนี้ก็สามารถแปลว่า ฉันรู้จักโรงแรมชื่อดังแห่งนี้ หรือจะแปลว่า ฉันรู้จักโรงแรมที่มีชื่อเสียงแห่งนี้ก็ได้ค่ะ 有时候有时候 บางครั้ง คำนี้ก็เป็นศัพท์ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ ไม่มีใน HSK ระบบเดิม แต่ก็มาจาก HSK 1 ระบบเดิมนะคะ ทั้งคำว่า有ที่แปลว่ามี บวกกับคำว่า时候ที่แปลว่าเวลา ตอน ขณะ คำนี้เพื่อให้เข้าใจชัดเจนและจำได้ดีนะคะ มันย่อมาจากคำว่า有的时候有的ที่แปลว่าบาง ข้อที่เราเรียนไปนะคะ บวกกับคำว่า时候นะคะ คำนี้ก็จะแปลว่า บางครั้ง บางเวลา หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นประจำนะคะ ตัวอย่างประโยค我们有时候吃馆子我们有时候吃馆子我们有时候吃馆子บางครั้งเราก็กินข้าวนอกบ้าน คำว่า吃馆子คำนี้แปลว่ากินข้าวนอกบ้านนะคะ คำว่า馆ก็มาจากคำว่าฟ่านกวานที่แปลว่าร้านอาหาร หรือว่าเมี่ยนกวานที่แปลว่าร้านบะหมี่ ร้านก๋วยเตี๋ยว ประโยคนี้สิ่งที่จะสื่อก็คือปกติแล้วกินข้าวที่บ้านทำอาหารกินเอง แต่ว่าบางครั้งเป็นครั้งคราวก็จะกินข้าวนอกบ้านนั่นเองค่ะ และอีกตัวอย่างนะคะจากข้อ 24 ใน HSK 2我有时候会来江边散步บางครั้งฉันก็มาเดินเล่นที่ริมแม่น้ำ ความหมายก็คือไม่ได้มาบ่อยๆ ไม่ได้มาเป็นประจำ แต่ว่ามาเป็นครั้งคราวหรือว่าบางครั้งนั่นเองค่ะ有些有些บางส่วน บาง บ้าง ค่อนข้าง คำนี้ก็เป็นศัพท์ที่ไม่มีใน HSK ระบบเดิมนะคะ เป็นคำที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ค่ะ คำว่า有些ต่างจากคำว่า有的ยังไง ความแตกต่างนะคะ นั่นก็คือคำว่า有些มีจำนวนที่มากกว่าค่ะ ตัวอย่างประโยค有些鸟不能飞有些鸟不能飞有些鸟不能飞นกบางชนิดบินไม่ได้ คำว่าเหนี่ยวแปลว่านกนะคะ有些鸟ก็คือนกบางชนิด不能飞飞แปลว่าบิน不能飞ก็คือบินไม่ได้ ซึ่งเราก็จะเห็นว่านกหลายชนิดเลยนะคะที่บินไม่ได้ ไม่ใช่แค่นกชนิด2ชนิดเท่านั้นค่ะ นอกจากนั้นคำว่า有些ยังเป็นคำวิเศษนะคะที่แปลว่าค่อนข้าง อย่างเช่นประโยคนี้我有些失望我有些失望我有些失望ฉันค่อนข้างผิดหวัง คำว่า失望แปลว่าผิดหวังค่ะ 有用有用มีประโยชน์ คำนี้ก็เป็นศัพท์ใหม่นะคะ ไม่มีใน HSK ระบบเดิมค่ะ มาจากคำว่าโยที่แปลว่ามีย่งที่แปลว่าใช้ คำนี้ไม่ได้แปลว่ามีใช้นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นสำนวนค่ะ แปลว่ามีประโยชน์ ตัวอย่างประโยค这个网站有很多有用的信息。这个网站有很多有用的信息。这个网站有很多有用的信息。เว็บไซต์นี้มีข้อมูลที่มีประโยชน์มากมาย ประโยคนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันค่ะ คำว่า网站คำนี้นะคะ แปลว่าเว็บไซต์这个网站เว็บไซต์นี้有很多มีมาก มีจำนวนมาก และเราโฟกัสที่ตรงนี้กันนะคะ有用的信息คำว่า信息แปลว่าข้อมูล有用的信息ก็คือข้อมูลที่มีประโยชน์นั่นเองค่ะ และเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ยืมตัวอย่างมาจากข้อ 754 ใน HSK 2这本字典很有用พจนานุกรมเล่มนี้มีประโยชน์มาก คำว่าจื่อเตี่ยนนะคะ คำนี้แปลว่าพจนานุกรม หรือว่า dictionary 这本字典ก็คือ พจนานุกรมเล่มนี้很有用มีประโยชน์มาก โย่โย่ขวา คำนี้ไม่มีใน HSK ระบบเดิมนะคะ แต่ก็เป็นคำที่แตกออกมาจากคำศัพท์เดิมใน HSK 2 นะคะ ก็คือคำว่าโยเปียนที่แปลว่าด้านขวา ซึ่งการแตกศัพท์ออกมาแบบนี้นะคะทำให้เรารู้แล้วก็เห็นว่าสามารถใช้คำว่าโยคำเดียวก็ได้ เช่นตัวอย่างนี้ค่ะ请向右转请向右转请向右转กรุณาเลี้ยวไปทางขวา คำว่าฉิงแปลว่าโปรดกรุณานะคะเซี่ยงแปลว่ามุ่งไป หันไป คำว่าจวนแปลว่าเลี้ยวนะคะโย่จวนก็คือเลี้ยวขวา ประโยคนี้เราอาจจะได้ยินในพวก GPS ต่างๆนะคะ ถ้าเป็นภาษาจีนก็จะพูดแบบนี้แหละค่ะ请向右转右边右边ด้านขวา ทางขวา คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 2 นะคะ ตัวอย่างประโยค学校右边有饭店学校右边有饭店学校右边有饭店ด้านขวาโรงเรียนมีร้านอาหารคำว่าโยเปียนเป็นคำบอกตำแหน่งหรือว่าทิศทางนะคะ โดยที่คำนามที่อยู่ข้างหน้าโยเปียนนะคะ ก็คือในประโยคนี้学校右边学校แปลว่าโรงเรียนนะคะ学校右边ก็แปลว่าด้านขวาโรงเรียน หรือว่าด้านขวาของโรงเรียน เราลองเปลี่ยนประธานนะคะ เช่น我的右边ด้านขวาของฉัน你的右边ด้านขวาของเธอ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ雨雨ฝนคำนี้ก็ไม่มีในระบบเดิมนะคะ แต่ก็แตกออกจากคำที่มีในระบบเดิมนั่นก็คือคำว่า下雨ที่แปลว่าฝนตกใน HSK 1 นะคะ และเมื่อแตกออกมาเป็นคำว่าหยี่คำเดียวนะคะ ก็จะแปลว่าฝน ใช้ยังไงไปดูตัวอย่างค่ะ雨停了雨停了雨停了ฝนหยุดตกแล้ว หรือจะแปลว่าฝนหยุดแล้วก็ได้ค่ะคำว่าถิงคำนี้แปลว่าหยุดค่ะเหวียนเหวียนหยวน หน่วยเงินของจีน คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 3 นะคะ ตัวอย่างประโยค一共200元一共200元一共200元ทั้งหมดรวมเป็นเงิน 200 หยวน คำว่าอีก้งคำนี้นะคะ แปลว่าทั้งหมด รวมทั้งหมด คำนี้มักจะได้ยินบ่อยๆ เวลาที่เราซื้อของหลายๆ อย่างนะคะ เวลาคิดเงินรวมกันก็จะใช้คำว่าอีก้งคำว่าเหลียงป่ายก็คือ 200เหลียงป่ายหยวน 200 หยวนเหยียนเหยียนไกล คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 2 นะคะ ตัวอย่างประโยค你的家离公司远吗？你的家离公司远吗？你的家离公司远吗？บ้านของคุณอยู่ไกลจากบริษัทไหม คำว่า家แปลว่าบ้านนะคะ你的家ก็คือบ้านของคุณหลีคำนี้แปลว่าจาก ออกจากกงซื่อก็คือบริษัท你的家离公司ก็คือจากบ้านของคุณไปบริษัท远吗ไกลไหม月月เดือน พระจันทร์ คำนี้ในระบบเดิมก็อยู่ใน HSK 1 เลยค่ะ ตัวอย่างประโยค上个月我去了北京上个月我去了北京上个月我去了北京เดือนที่แล้วฉันไปปักกิ่งคำว่า上个月นะคะ แปลว่าเดือนที่แล้ว我去了去了ก็คือไปแล้วไปมาแล้ว北京ปักกิ่ง再再อีก แล้วค่อย เดี๋ยวค่อย คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 2 ค่ะ คำนี้นะคะ แปลว่าอีก ซึ่งหมายถึงคำกริยาหรือว่ากริยาที่เราทำมาแล้วนะคะ กริยาที่ตามหลังคำว่าอีก เป็นกริยาที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ยังไม่เกิดขึ้นกำลังจะเกิดขึ้น หรือเป็นการบอกไม่ให้เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ และอีกความหมายนะคะที่เห็นใช้บ่อยๆ ก็คือแปลว่า แล้วค่อย เดี๋ยวค่อย หรือจะแปลว่าค่อยเฉยๆก็ได้ค่ะ ค่อยที่ไม่ใช่แปลว่าเสียงเบานะคะ ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ请再说一遍请再说一遍请再说一遍กรุณาพูดอีกครั้ง คำนี้คนที่พูดจีนเชื่อว่าจะต้องได้ใช้บ่อยแน่ๆค่ะ เพราะว่าคนจีนพูดเร็วมาก แล้วเรามีโอกาสที่จะได้พูดคำนี้นะคะ กรุณาพูดอีกครั้ง请再说一遍หรือถ้าแบบคนสนิทกันหน่อยนะคะ ไม่ต้องสุภาพมากก็ตัดคำว่า请ออกไปก็ได้ค่ะ ก็จะเป็น再说一遍พูดอีกครั้ง สังเกตคำกริยาที่ตามหลังคำว่า再นะคะ ก็คือ说ที่แปลว่าพูด เป็นกริยาที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่เป็นการบอกให้เกิดขึ้น และกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ อีกตัวอย่างนะคะ เพื่อเป็นการบอกเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นนะคะ ยืมมาจากข้อ 42 ใน HSK 2你不要再说了你不要再说了คุณอย่าพูดอีกเลย ความหมายของคำนี้นะคะ ก็คือคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขากำลังพูดอยู่หรือว่าพูดคำบางคำออกมาแล้ว แต่เราต้องการบอกว่าไม่ต้องพูดอีก ไม่ต้องพูดอีกแล้ว เราก็ใช้ว่า不要再说了ไม่ต้องพูดอีกแล้ว อย่าพูดอีกเลย นั่นเองค่ะ และอีกตัวอย่างนะคะ ยืมมาจากข้อ 333 ใน HSK 1生气的时候从一数到十然后再说话เวลาโกรธให้นับ1ถึง10แล้วค่อยพูด โฟกัสที่คำว่า然后再说话นะคะ ก็คือแปลว่า แล้วค่อยพูด再ในความหมายในประโยคนี้นะคะ แปลว่า แล้วค่อย เดี๋ยวค่อย ซึ่งเป็นการกล่าวถึงกริยาที่ลำดับก่อนหลังนะคะลำดับกริยาที่อยู่หลังคำว่า再นะคะ ก็คือ说话เดี๋ยวค่อยพูด แล้วค่อยพูด หมายถึงคำกริยานี้จะทำเป็นลำดับหลังนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างนะคะ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนของการใช้คำว่า再นะคะ ยืมตัวอย่างมาจากข้อ 121 ใน HSK 2 ค่ะ我要等到他回来再离开ฉันต้องรอจนกระทั่งเขากลับมา ค่อยจากไป ลำดับของเหตุการณ์ก็คือ รอให้เขากลับมาก่อน再离开离开ก็คือจากไป再离开ค่อยจากไป 再见再见ลาก่อน คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 1 ค่ะ คำว่า再见นี้นะคะ เป็นวลี ถ้าเราแปลตามตัวอักษรเลยนะคะ จะแปลว่าพบกันอีกครั้ง แล้วเจอกันใหม่ แปลอย่างนี้ก็ได้ และด้วยความที่เราพูดคำนี้เวลาที่ต้องลาหรือว่าต้องจากนะคะ มันก็เลยแปลว่าลาก่อนไปโดยปริยาย ในชีวิตจริงนะคะ หรือว่าเวลาที่คนสนิทคุยกัน เพื่อนคุยกับเพื่อนเนี่ย จะไม่ค่อยใช้คำว่า再见เพราะว่ามันดูเป็นทางการเกินไป คนที่สนิทกันมักจะใช้คำว่าไปไปซึ่งถอดเสียงมาจากคำว่า bye หรือว่า bye bye นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม再见ก็เป็นหนึ่งคำสำหรับคนที่เริ่มต้นเรียนภาษาจีน เพราะว่าเราจะเจอคำนี้ในหนังในซีรีส์หรือว่าแม้แต่ในข้อสอบค่ะ ไปดูตัวอย่างการใช้กันค่ะ我先走了再见我先走了再见我先走了再见ฉันไปก่อนนะ ลาก่อน 在在อยู่ ที่ กำลัง คำนี้ในระบบเดิมก็อยู่ใน HSK 1 นะคะ คำว่า在คำนี้ออกเสียงเหมือนกันกับใจข้อที่แล้วเลยนะคะใจคำนี้สามารถเป็นคำบุพบทนะคะ จะแปลว่า อยู่ที่เป็นคำบอกตำแหน่ง และเมื่ออยู่หน้าคำนามคำนี้จะเป็นคำวิเศษ แสดงกริยาที่กำลังดำเนิน หรือว่ากำลังทำอยู่นะคะ ก็คือแปลว่ากำลังนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยค你在哪个学校学习你在哪个学校学习你在哪个学校学习คุณเรียนอยู่โรงเรียนไหน คำว่า在ที่แปลว่าอยู่ หรือแปลว่าที่นะคะ สังเกตว่าสิ่งที่ตามหลังคำนี้จะเป็นคำนาม ซึ่งคำนามในประโยคนี้ก็คือโรงเรียน ประโยคนี้นะคะ ถ้าแปลตรงตัวเรียงไปเลยนะคะ จะแปลว่า คุณอยู่ที่โรงเรียนอะไร เรียน ก็คือจะเอาสถานที่ขึ้นก่อน แล้วค่อยตามด้วยคำกริยานะคะคำกริยาในประโยคนี้ก็คือคำว่า学习และเมื่อคำว่า在นะคะ เป็นคำวิเศษที่แปลว่ากำลัง กำลังทำอยู่นะคะ他在学习汉语他在学习汉语他在学习汉语เขากำลังเรียนภาษาจีน在家在家อยู่บ้าน คำนี้ไม่มีในระบบเดิมนะคะ แต่ก็สังเกตว่าคำว่า在และคำว่า家นะคะ ทั้งสองคำนี้มาจาก HSK 1 ระบบเดิม รวมกันนะคะ在家แปลว่าอยู่บ้าน ตัวอย่างประโยค我现在在家我现在在家我现在在家ตอนนี้ฉันอยู่ที่บ้าน หรือจะแปลว่า ตอนนี้ฉันอยู่บ้านก็ได้ค่ะ 早早เช้าตรู่ ตั้งนาน ล่วงหน้า เร็ว คำนี้ไม่มีในระบบเดิมนะคะ แต่ก็แตกออกมาจากศัพท์เดิม นั่นก็คือคำว่า 早上 ที่แปลว่าตอนเช้าอยู่ใน HSK 2 ระบบเดิมค่ะ ไปดูตัวอย่างประโยคการใช้คำว่า 早 กันค่ะ从早到晚从早到晚从早到晚ตั้งแต่เช้ายันค่ำ คำนี้เรียกว่าเป็นคำขยายของกริยาใดๆก็ได้นะคะ ที่เราทำทั้งวันเลย ทำตั้งแต่เช้ายันค่ำตั้งแต่เช้าถึงค่ำ ไม่ว่าจะเป็นทำงานหรือว่าเล่น ก็สามารถใช้คำนี้ค่ะ从早到晚และตัวอย่างของคำว่า 早 ที่แปลว่าตั้งนานหรือว่าล่วงหน้านะคะ 他早来了他早来了他早来了เขามาตั้งนานแล้ว และอีกคำนะคะที่ขอยกตัวอย่างเพื่อให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือคำว่าจื้อเต้าที่แปลว่ารู้ ถ้าเจ้าจื้อเต้าเหรอก็คือเขารู้ตั้งนานแล้ว พอจะนึกภาพการใช้คำว่าเจ้าแล้วใช่ไหมคะ และอีกประโยคนะคะคำว่าเจ้าที่แปลว่าเร็ว ยืมมาจากข้อ 287 ใน HSK 1 ค่ะ我最近在努力早睡早起ช่วงนี้ฉันกำลังพยายามเข้านอนเร็วและตื่นเช้า โฟกัสที่คำว่า早睡早起นะคะคำนี้แปลว่าเข้านอนเร็ว เร็วที่ไม่ใช่แปลว่าไขว้นะคะ แต่เป็นการเข้านอนก่อนเวลา หรือว่าเข้านอนให้เร็วกว่าปกติ早起ก็คือตื่นเช้า หรือว่าตื่นขึ้นเร็วกว่าปกตินั่นเองค่ะ早饭早饭อาหารเช้า ข้าวเช้า คำนี้เป็นศัพท์ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ ไม่มีใน HSK ระบบเดิมค่ะ ตัวอย่างประโยค我今天没吃早饭我今天没吃早饭我今天没吃早饭วันนี้ฉันไม่ได้กินอาหารเช้า หรือจะแปลว่า วันนี้ฉันไม่ได้กินข้าวเช้า ถ้าแปลเป็นข้าวเช้าก็ตรงเลยค่ะ เพราะว่าคำว่าฟ่านแปลว่าข้าวนั่นเองค่ะ早上早上ตอนเช้า คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 2 นะคะ ตัวอย่างประโยค我每天早上跑步我每天早上跑步我每天早上跑步ฉันวิ่งตอนเช้าทุกวัน คำว่า每天แปลว่าทุกวัน跑步แปลว่าวิ่งค่ะ 怎么怎么 อย่างไร อะไร คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 1 เลยนะคะ ตัวอย่างประโยค这个字怎么写这个字怎么写这个字怎么写อักษรตัวนี้เขียนอย่างไร คำว่าจื้อนะคะ แปลว่าอักษร หลายๆ คนคงจำได้นะคะฮั่นจื้อแปลว่าอักษรจีน怎么อย่างไรเสียแปลว่าเขียน อักษรตัวนี้เขียนอย่างไร อักษรตัวนี้เขียนยังไง ประโยคนี้คนที่เรียนภาษาจีนก็น่าจะได้ใช้บ่อยๆ ค่ะ และอีกตัวอย่างนะคะ ยืมมาจากข้อ 479 ใน HSK 1 ค่ะ这个字用中文怎么说这个字用中文怎么说คำนี้ภาษาจีนพูดว่าอย่างไร หรือจะแปลว่าคำนี้ภาษาจีนพูดยังไง หรือหลายๆ ครั้งนะคะ เราจะเห็นคนพูดแบบตัดคำว่าย่งออกไปก็ได้นะคะ ก็จะเป็น这个字中文怎么说แบบนี้ก็ได้ ประโยคนี้คนที่เรียนภาษาจีนก็น่าจะได้พูดบ่อยๆ เหมือนกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหนังสือนะคะ ตอนนี้เรามีสมุดคัดจีน และคำศัพท์ HSK 1 2 ในระบบใหม่ แอดไลน์มาที่ @hao de เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อหนังสือได้เลยค่ะ